สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสุ่มนะ ขอพักทำใจกับที่มันเกลือมาหลายวันก่อนเนาะ วันนี้ขอปรับอารมณ์เผื่อครั้งหน้ามันจะไม่ได้เกลือแบบนั้นบ้างอะคลิปนี้เราก็เลยจะมา review นะคะ review ตัวของคุกกี้รสลูกเกดดำกันก่อน คุกกี้ลูกเกดดำตัวนี้มาพร้อมสัตว์เลี้ยงคู่ใจเป็นกาขาเดียวนะคะ เป็นคุกกี้ระดับ epic อยู่ในสายซุ่มโจมตีนะคะ เป็นตำแหน่งแนวกลางของทีมนะ ตำแหน่งของคุกกี้ลูกเกดดำตัวนี้จะเหมือนกับคุกกี้รสซอสพริกหน่อยๆนะคะ เรื่อง skill ความสามารถอ่ะ ก็จะมี skill ที่ชื่อว่าผู้พิทักษ์แห่งเงานะ มันจะสร้างความเสียหายหลายครั้งแก่ศัตรูที่อยู่ตรงกลางนะคะ ความสามารถของคุกกี้ลูกเกดดำตัวนี้อาจจะคล้ายๆกับคุกกี้รสซอสพริกอยู่บ้างนะคะ แต่คือคุกกี้รสซอสพริกอ่ะมันจะสร้างความเสียหายจากการโจมตีต่อเนื่องให้กับศัตรูที่อยู่หลังสุดนะ ตอนนี้คุกกี้ลูกเกดดำของเราจะอยู่ที่เลเวลสามสิบเอ็ดนะคะ ดาวเราอัพมาถึงแค่สามดาวนะ ส่วนเลเวล skill ก็อยู่ที่เลเวลยี่สิบหกนะคะ พลังต่อสู้ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะคะ ในส่วนท็อปปิ้งที่ใส่ไว้นะคะ จะเป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ทั้งห้าชิ้นเนี่ยเราบวกสิบสองไว้ทั้งหมดเลยนะ ส่วนออฟรองที่อยากจะแนะนำให้ใส่ควบคู่กับท็อปปิ้งโจมตีเนี้ยควรจะเป็นออฟรองของโจมตีลดความเสียหาย critical แล้วก็ลดเวลาการ cooldown นะคะ คือเราอยากจะเน้นไปที่พลังการโจมตีให้มันแรงขึ้นหน่อยเนาะ แต่คือถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มอัตราการติด critical ของลูกเกดดำเนี่ย อาจจะใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีสามชิ้น แล้วก็ท็อปปิ้ง critical อีกสองชิ้นนะคะ แต่คือแนะนำว่าถ้าเราจะไปหวังพึ่งการติด critical ให้มันตีแรงนะ มันอาจจะแล้วแต่ดวงแล้วก็จังหวะนะคะ เพราะโอกาสที่จะติดอ่ะมันไม่ได้มาทุกรอบนะ ทางที่ดีเราไปเน้นที่การโจมตีเป็นหลักแล้วก็เคลียร์ศัตรูให้มันเร็วขึ้นน่าจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงด่านสำรวจกันก่อนนะ ด่านที่เราจะลงก็คือด่าน แปดขีดยี่สิบห้า นะคะส่วนทีมที่เราจะลงในด่านนี้ก็จะเป็นตัวดาร์กช็อกโก้นะคะ
어 깨가 욕 심부리는 기 분인 걸.
เอสเปรสโซ่ ลูกเกดดำ สมุนไพร แล้วก็แวมไพร์นะคะ มาเราเริ่มมาลองลงกันเลยดีกว่านะคะอืมอืม
이걸로 끝이다.
เราเอ้ย
숨어도 소용없 어.
โอ้ย ไอ้ลูกเกดดำเมื่อกี้ออก skill เอ้ยมันมีเกาะด้วยนะ
도 망쳐 보시죠.
무럭무럭 자라라. 목마르다고.
รอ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 ดู skill ลูกเกดดำเมื่อกี้ดูไม่ชัด
이걸로 끝이다.
โอ้
숨어도 소용없어.
ไอ้ก็แต่ว่าเหมือนจะตีเบาๆหน่อยๆ
도망쳐 보시죠.
목마르다고. 무럭무럭 자라라.
ทันไหม รอรอ cooldown เอ้ยไอ้ลูกเกดดำ
이걸 로 끝이다.
เออ
숨어도 소용없어.
เออ เฮ้ย
도망쳐 보시죠.
목마 르다고 무 럭무 럭 자라라.
เฮ้ยสมุนไพรฮิว ทันไหม ได้ออก skill อ่าไม่ได้ออก skill skill ไม่ทัน ตายซะก่อน
음, 잘 됐군요.
อืม ส่วน damage ที่ทำได้นะคะ อืม ก็ลูกเกดดำมันก็ตอนนี้เราอัพมาน้อยเนาะ แล้วก็เลย damage มันก็เลยน้อยๆอ่ะ ส่วนตัวที่นำโด่งก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ มา งั้นเดี๋ยวเราลองลงซ้ำอีกรอบดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นไงเนาะ เมื่อกี้เหมือนมันจบไวๆหน่อยอะ รอบนี้เราจะเปลี่ยนตัวนะคะจากเอสเปรสโซ่อะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวอื่นดูนะ งั้นเอาเป็นตัวลาเต้แล้วกันนะคะ ให้คู่กับตัวลูกเกดดำนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยดีกว่านะอือหือ เอ้ย เฮ้ย ไอติดใบ เอ้ย ไอ้ เอ้ย ติดใบปุ๊บ แล้วก็ลูกเกดดำก็ออกต่อเลยอะ เอ้ย รอ รอ เออ ลาเต้ อี เอ้ย โอ้ย ลูกเกดดำไม่ทัน เออ โอ้ย โอ้ย skill มันก็ออกไวนะ ถ้าว่าอัพมันเยอะกว่านี้น่าจะเก่งกว่านี้ แต่ตอนนี้คือทีมตัวอื่นมันโหดมันก็เลยเหมือน ไม่ได้อะไรมากมายเลยอะ เออ เออ ลาเต้อีกครั้ง เออ ติดใบ นั่นแหละ นี่ต่อไปลูกเกดดำได้ออกแน่นอน รอรอเลย เฮ้ย เออ เออ ลาเต้ครั้ง ไหม ลูกเกดดำได้ออกไหม อ่า รอ รอ อ่า ชนะก่อนนะ งั้นเดี๋ยวอันนี้เรามาลง arena กันนะคะ ไม่รู้จะเอามาลงเนี่ย สู้กับทีมคุณเขาไหวหรือเปล่านะ ทีมที่ใช้ลงก็จะเป็นดาร์คช็อกโก้นะคะ เอสเปรสโซ่ ลูกเกดดำ สมุนไพร แล้วก็แวมไพร์นะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ย เออ โอ้โห เฮ้ย ลูกเกดดำออก skill เอ้ย สู้เขา อย่าเพิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งโดน เออ โอ้ย โดนจิก จิกไป จิกมัน จิกมัน เออ อีกที ลูกเกดดำ เออ แหม ปิดฉากด้วยลูกเกดดำ เมื่อกี้ อ่า เกือบแล้วเกือบแล้ว แบบก็ชนะมาได้เนาะ เดี๋ยวเราลงอีกรอบนะคะ ทีมที่เราใช้ก็จะเป็นทีมตามเดิมนะคะ ทีมที่เราจะเจอก็จะเป็นดาร์คช็อกโก้ ลาเต้ แล้วก็เอสเปรสโซ่นะ อีกสองตัวเขาปิดไว้อะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อือจิกไปจิกไป อือโอ้โห ลูกเกดดำอือ เอ้ย อืออือจิกมัน จิกดักช็อกโก้ไป อือ เฮ้ย โอ้ยพี่ไปแล้วโอ้น่าเสียดายจะชนะไหมเนี่ย เอ้ยสู้เขาอดทนอีกสามตัว เอสเปรสโซ่ออก skill สิเออ ชนะเพราะเอสเปรสโซ่ damage ที่ทำได้ก็ลูกเกดดำมันก็น้อยเนาะก็ตามนี้เลยอะเอสเปรสโซ่ก็นำโด่งเลยค่ะก็อย่างที่รู้เลยอะ damage มันแรงด้วยอะจากที่ลองลงทั้งสำรวจทั้ง arena เนี่ยถือว่าคุกกี้รสลูกเกดดำเป็นคุกกี้ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันมี skill ที่ไปล้วงแนวกลางของทีมได้ด้วยเนาะถ้าเอาไปจับ combo เนี่ยสามารถไปจับ combo คู่กับคุกกี้ได้หลายตัวเลยนะคะอย่างจับคู่ combo กับลาเต้เนี่ยก็ดีนะตรงที่ว่าลาเต้มันมี skill ติดใบด้วยนะพอลาเต้ออก skill ปุ๊บอะก็ให้รถลูกเกดดำเนี่ยโจมตีต่อเนื่องตามเลยอะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะหรือใครจะเอาไปจับคู่ combo กับเอสเปรสโซ่ก็ได้นะคะที่มี skill ตีรวบเนี่ยหรือถ้าใครจะเอามันไปช่วยเป็นตัวเสริม damage ให้กับคู่ combo ของแอลมอนกับข้าวไรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการ review ของคุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ